ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาตัดทรง two block นะครับผม ก็ลูกค้าท่านนี้ต้องการทรง two block นะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยมีผมด้านหลังเนี่ยมีความชี้นะครับผม ผมก็จะขึ้นทรงนะครับขึ้นฐานเป็นรองทรง ไล่นวลนะครับผม เพื่อป้องกันการเปลี่ยนทรงนะครับ ของลูกค้านะครับ โครงหน้าของลูกค้านะครับเป็น ลักษณะนะครับกลมนะครับผมเป็นโครงหน้าใหญ่และกลมนะครับ ผมจะเปิดใช้เบอร์หนึ่งนะครับปรับฟันเป็น หนึ่งจุดห้า ขึ้นฐานทรงนะครับผมขึ้นสูงไปเลยครับ และแบ่งผมด้านบนไว้นะครับ การตัดผม two block นะครับต้องประเมินหลายๆอย่างนะครับผม สภาพเส้นผมนะครับแล้วก็ โครง โครงอาศีรษะของลูกค้าเห็นไหมครับว่าโครงศีรษะ ของลูกค้าเนี่ยใหญ่นะครับ ขึ้นสูงเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็ ขึ้น ประมาณติ่งหูบนเลยนะครับผม ใช้หวีนะครับเป็นตัวกำหนดขอบ สำหรับทรง two block นะครับ ฐานทรงเนี่ย เราจะตัดแบบเปิดในก็ได้นะครับ ถ้าเส้นผมของลูกค้าเอื้ออำนวยและโครงศีรษะของลูกค้า เล็กนะครับผมแต่ถ้าเป็นโครงศีรษะที่ใหญ่เนี่ย สำหรับผมแล้วผมจะตัดเป็น รองทรงนะครับผมฐานรองทรงแล้วก็ไล่ นวลนะครับผม เราสามารถตัดฐานได้หลายแบบนะครับผม ปัจจัยหลักๆก็คือเส้นผมด้านบนนะครับที่เอามาปิด ให้คล้ายกับทรง two block นะครับ พอขึ้นฐานเสร็จนะครับใช้เบอร์หนึ่งปรับฟัน ใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับปรับฟันขึ้นนะครับเป็นเบอร์หนึ่ง ไถขึ้นกึ่งกลางระหว่างเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ทรง TwoBlock นะครับ สามารถตัดได้กับคนที่ผมตรงนะครับ ผมเส้นเล็กนะครับ แต่ไม่ชี้นะครับผม ผมอยากโศกนะครับ แต่ไม่มากนะครับผมอยากโศกมันจะมีอยากโศกมาก อยากโศกน้อยนะครับ และผมหยิกเนี่ยตัดไม่ได้เลยนะครับ ผมหยิก ผมฟู ผมชี้นะครับผม โครงหน้าที่ใหญ่เกินไปก็ ตัดแล้วมันจะไม่เข้าทรงนะครับผม มันจะไม่เหมาะนะครับ คนผมชี้นะครับ ถ้าอยากไปตัดก็แนะนำว่าให้ไปดัดวอลลุ่มนะครับผม หรือว่า กัดสีนะครับ ให้เส้นผมมันเล็กลงก่อนนะครับ ถึงจะตัดทรง TwoBlock ได้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้เรากัน ด้วยแบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับผมก็ สำหรับท่านที่สนใจแบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับ ก็สามารถที่ทัก inbox มาได้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อมา ใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บตีนผมนะครับ ขึ้นไปกึ่งกลางระหว่างเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ บางท่านบอกว่าตัดแล้วไม่ทำไมไม่เหมือนทรง TwoBlock นะครับ ผมก็ มันอยู่ที่ปัจจัยของ เส้นผมนะครับผมและโครงศีรษะหลายๆอย่างนะครับผม ช่างก็ต้องออกแบบนะครับให้เข้ากับ โครงศีรษะและเส้นผมของลูกค้าด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับใช้หวีเก็บ ขอบนะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะผมข้างหลังของลูกค้าเนี่ยชี้ออกมานะครับ จริงๆทรงนี้เนี่ย ลูกค้าท่านนี้ตัดทรง TwoBlock เนี่ยไม่เหมาะนะครับผม ไม่เข้าเลยนะครับ แต่ลูกค้าสั่ง ผมเป็นช่างตัดผมนะครับ ก็ต้องทำตาม ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ คนที่เป็นช่างตัดผมนะครับผมก็ สำหรับช่างใหม่นะครับ การทำ ตามคำสั่งของลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับผม ถ้าเราสั่งได้ลูกค้าก็จะกลับมาหาเรานะครับ ตอนนี้ก็เก็บขอบเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมจะปล่อยผมด้านบนลงมาเลยนะครับผม แต่ลูกค้าท่านนี้เนี่ยไม่ต้องการความยาวมากนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆนะครับ ทรงนี้เนี่ยลูกค้าตัด ทรง แมนบันมาก่อนนะครับผม แต่ว่า ทรงแมนบันเนี่ยมันก็จะ มีข้อเสียตรงที่ว่าถ้ามันยาวแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และเวลามัดเนี่ยจะทำให้ผมมันชี้นะครับผม ก็ต้องมาออกแบบทรงใหม่เลยนะครับผมให้เข้ากับ อ่า ฐานผมของลูกค้านะครับผม ตอนนี้ก็หวี แบ่งผมนะครับ ให้ทั่วหัวนะครับผมหวีแบ่งโซนของผมให้ทั่วหัวเลยนะครับ ผมก็จะคิดไปด้วยว่าเราจะทำอย่างไร ประมาณไหนดี ให้บางเก็บความบางสักเล็กน้อยนะครับ
The music is bringing flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.
เห็นไหมครับว่า ก็จะเข้าทรงแล้วนะครับสำหรับทรง Two Block นะครับ แต่นะครับผม ลูกค้าไม่ชอบนะเพราะว่ามันยาวเกินไปและทำให้หน้าของลูกค้าเนี่ยดู บาน ลูกค้าเลยบอกว่าเอาทรงอะไรก็ได้ครับที่ทำให้หน้าดูเรียวนะครับผม สำหรับผมแล้วก็ ถ้าหน้ารูปลักษณ์ โครงหน้าประมาณนี้นะครับ ลักษณะหน้ากลมหน้า ใหญ่แบบนี้เนี่ยเราต้องตัดข้างๆออกนะครับ เพื่อ ลดความบานของข้างๆนะครับผม ก็จะเป็นข้างๆเกรียนไปเลยเกรียนไปเลยนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเซตตั้งนะครับผม การเซตตั้งจะช่วยทำให้หน้าของลูกค้าใบหน้าของลูกค้านี่เรียวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยว เราจะมาลองดูกันนะครับผม ผมจะตัดผมจะเปลี่ยนทรงให้ลูกค้าเป็นเปิดข้าง เราก็เก็บข้างๆเลยนะครับผม ใช้หวีใหญ่เก็บข้างๆ ให้ทั่วหัวเลยนะครับ แล้วก็ซอยนะครับผมซอยปลายนะครับ ยกโคนซอยปลายนะครับผม ลดความบางนะครับ นิดนึง เก็บรายละเอียด ผมด้านบนนิดหน่อยนะครับผม เวลามองกระจกนะครับเราต้องมองเช็ค ผ่านกระจกนะครับผมการมองขอบ มองผ่านกระจกนะครับว่ามี ตรงไหนที่ยังโผล่ออกมาไหมนะครับ เพราะว่าข้างๆถ้าโผล่เนี่ยลูกค้าจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผม เราก็ต้องเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ การมองขอบมองได้หลายมุมนะครับผมมองได้หลายวิธีนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับใช้กันอ่ะ มีดโกนนะครับ เก็บ ขอบนะครับผม นิ้วนะครับนิ้วโป้งอยู่หลังใบมีดตลอดเวลานะครับผม และก็ไม่จำเป็นต้องกดแรงนะครับเอาแค่ไรผมออกนะครับผม ใช้นิ้ว ชี้กับนิ้วโป้งเป็นตัว control ด้ามใบมีดนะครับผม สายตานะครับจดจ้องอยู่ที่ปลายใบมีดบนและล่างนะครับ ใช้นิ้ว ดึงนะครับผมดึงหนังลูกค้าให้ตึงๆนะครับ ตั้งใบมีดนะครับแล้วก็ลากเบาๆนะครับผม ให้เกิดเป็นเส้นเดียวกันนะครับเส้นจะได้คมนะครับผม เห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนทรงให้ลูกค้าแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าลูกค้าเนี่ยหน้าจากหน้ากลมเนี่ยเห็นไหมครับว่าเวลาเซตตั้งเนี่ยน่าจะดูเรียวขึ้นนะครับผม น่าจะดูเรียวยาว และจะดูดีกว่าการตัดทรง Two Block นั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆช่างผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ